Action มาแล้ววันนี้อ้าวมีอะไรพูดกับผู้ชม
กิน MK น้องจ๊ะขอหลอดหน่อย
อีห่ามาแล้ว แขกรับเชิญมนุษย์ป้าของเรา ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วมันชอบ
แล้วก็โรคดีซ่านด้วยส่วนอีนางเห็ดสดก็ ความดันหัวใจเบาหวาน พร้อมเหมือนกันวันนี้ แดก MK สั่งไปแล้วเดี๋ยวมาดูเมนูแล้วกันหลังจากนี้ มาดูการ ปรุงของอีพวกเห็ดสดทั้งหลายแหล่ ผัก เนื้อ ควายย่างหรือยังไงนะอันนี้อะไร น่าจะเป็นหนังจระเข้เปล่าดำๆมีหยกสาหร่าย กุ้ง ซาลาเปา
ปลาอันนี้เกี๊ยวปลา
มึงก็อธิบายคนก็สิหาแล้วให้กูบอกแล้วก็แน่นอนเมื่อกี้นี้พนักงานลืมหม้อฮับเดี๋ยวรอหม้อฮับ นี่เนื้อสัตว์ แล้วก็หน้าพวกสัตว์ที่แดกสัตว์
ซาลาเปา
เปา ให้ดูมุมกว้าง ดูพวกมันใส่แล้วกัน อันนี้ก็พากสดเข้าไปเลยเขาว่า
เกะกะละ
เดี๋ยวก็ตัดไปทีละคลิปทีละคลิปพวก
เอาเลยกินเลย
มึงยัดเข้าไป ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวเป็นผักของผมนี่
เอาผัก ไปหยิบให้ได้ไหม
บรรยากาศ มึงไปล้างมือก่อนเดี๋ยว ไอ้นี่ ดูมัน ไม่ต้องกูมีกระดาษ เปียกอยู่ มีที่ล้างมือเหรอเนี่ย
เนี่ยมีที่ล้างมือ
มึงไปล้างซะอีห่าแล้วค่อยมาจับผัก วิธีการก็ไม่มีอะไรมากแดกสุกี้ก็เอามือนั่นแหละ ยัดใส่หม้อไปผักเผือกเด็ดให้มันในนั่น ส่วนมนุษย์ป้าที่เป็นมะเร็งก็ตอนนี้น่าจะไปขี้ก่อนแดกหรือยังไงไปถ่ายท้องก่อนแดก ไปล้างไม้ล้างมือก่อนนะก่อนจะแดก มาดูความทุกข์ทรมาน
เออ ใส่นี้แล้วร้านจะกินผักรัดบีบอันนี้โอเคป่ะ
ให้ดูวิธีการใส่ของพวกมัน
เดี๋ยวอะไรแข็งนะรัดกินเว้ยรับผิดชอบเว้ย
มนุษย์ป้าชื่ออะไรนะแนะนำทางบ้านนะเมื่อกี้บอกชื่ออะไรนะ ไม่ยอมแนะนำตัว ก็เอาเป็นว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วกันไม่ต้องไปรู้จักชื่อแม่งหรอก นะ มาดูวิธีการใส่ เดือด แล้ววันนี้
ไว้ก็กินเกะกะ
ก็กว่าจะได้แดกก็บ่ายโมงคนก็โคตรเยอะเลยตอนนี้
เอาถ้วยน้ำไว้นู่นเลยมันดูเกะกะไหม
ยัดหาเข้าไป เอาไง หิวก่อนเลยมาสายด้วยหิวก่อนด้วย ปึ๊บ
เอาเนื้อ ไม่เอาหนัง
ปึ๊บ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปที่หน้าของพวกมัน แดกให้คนเขาดูหน่อย เข้าไป ไอ้วันนี้กล้องสวย ไม่อุบาทเหมือนฟานนั้น
ทุกทีกล้องไม่สวยอ่ะ
ส่วนอีเห็ดก็เด็ดไปก่อน นี่คือเมนูผักสุขภาพ แล้วก็กระเจียวสีขาวหรือไงนะกับอัณฑะควายสีดำ ยัดหาเข้าไป เดี๋ยวคงมีเมนูเนื้อ
เดี๋ยวเละไว้ก่อน ไอ้นี่ก็ไม่
มาดูว่าพวกมันจะยัดหาอะไรลงกันไปบ้าง เรื่องเยอะก็จริงๆพวกนี้เนี่ยเห็นไหม เวลาจะแดกก็ต้องจุ่ม จิ้มเข้าไปอย่างนี้ เนื้อควายอัณฑะควาย หนังกระโปงหมาหรือยังไงสีแดงๆนี่จุ่ม น่าจะเป็นหนังกระโปงงัวเหรอสีแดง ใช่หรือเปล่า
น้ำเริ่มไม่เดือด
แดกไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ดูคนจุ่ม
กระเด็นข้ามหม้อ
หัวเราะคิกคิกอีห่า มาดูท่าแดกของพวกมัน
เดี๋ยว
ให้ดูความอุบาทใกล้ๆ
ชอบ
ร้อนขนาดนี้ยังแดกเข้าไปได้อีห่า หน่อย
เต้นมาอืดเหรอ
มันไม่เห็นเหมือนแบบที่เราเคยกิน
ฉันว่าเต้นมาอืดอยู่แล้วนะ
จะต้องเอามาม่ามาต้มแดกแทนแล้วมั้งแดกหมี่หยกไม่ได้ไงตอนนี้ ดูพวกมันส่วนของผมก็เดี๋ยวก็คงจะต้องแดก ตามไปด้วยไม่นั้นเสียเปรียบ นี่บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ยัดหาอะไรเลย เมนูถัดไป ให้ดู ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวหลอดปรุง
แดกเข้าไป ยัด
เวลากินก็นี้
หาเข้าไป
เทนะ
อีหา ไปพูดเดียวก็หมดเรื่องแล้วยังจะเรื่องเยอะนะ เดี๋ยว
อันนี้มีน้ำจิ้ม
มนุษย์ป้าดีใจที่สุดวันนี้ นะเดี๋ยวก็กลับไปให้ออกซิเจนต่อ แดกเข้าไปวันนี้กล้องสวยทำให้เจ้าหล่อนนั้นหน้าสวยขึ้นกว่าเดิม
ซาลาเปาเก็บไว้ก่อน
ส่วนอีเห็ดสดก็แน่นอนว่า หน้าเหมือนหมูกลับชาติมาเกิดดู
รักกินดู
จมูกของมัน น่าจะเหมือนหมูกลับชาติมาเกิด โย ให้ดู ปึ๊บเป็นไง เนี่ยอีห่ากลืนเลย จังไรจริงๆ แดกไปแล้วกลืนเลยโอ้ รส ดูยัดห่ากันต่อส่วนผมก็แดกไปแล้ว มียกเรียบร้อย ให้ดูปึ๊บ บรรยากาศ ไม่มีอะไรมาก น้ำเก๊กฮวยไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่เหล้าแล้วเนี่ยหน้าเหมือน เนื้อสัตว์
เจ้า
ปึ๊บเข้าไป
ควันฉุยฉุย
พวกนี้อีพวกคนบาปแดกเนื้อคนอื่นเข้าไปแล้วก็มีความสุขนี่คือความเห็นผิดของพวกมัน แล้วก็น้ำนรกทองแดง ดูสิ มีอะไรจะสารภาพบาปกันไหมครับแดกไม่พูดไม่จาเลย ไม่พูดไม่จา ส่วนอีนี่ก็ ตอนอยู่หลังกล้องนั้นพูดจริงๆแต่ตอนให้พูดกับผู้ชมนั้นไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
ตอนนี้ไม่พูดแล้ว
แดกอย่างเดียวเดี๋ยว
ที่ตลอด
กลัวเสียเปรียบ
หิว
ให้ดู ซูมเข้าไปที่ปากของมัน ต้องถ่ายแบบไอ้นี่ด้วยนะถ่ายแบบฟุ้งฟิ้งด้วยนะไม่นั้นเดี๋ยวเห็นภาพหนังหน้าพวกมันชัดไปเนี่ยจะมีสิวเนี่ยตอนนี้ก็ลบรอยสิวให้มันด้วยแอป เวลาถ่ายวิดีโอก็ลบให้มันเดี๋ยว เห็นความจริงไม่ได้พวกนี้อย่ากรีดตัวเอง เนี่ยแดกอะไรครับเนี่ยแมงกะพรุนเหรอ น่า
เกี๊ยวกุ้ง
จะเป็นแมงกะพรุนเข้าไป
เกี๊ยวกุ้ง
โอ้ให้ดูบรรยากาศ เวลาแดกก็ต้องอย่างนี้ ซูมเข้าไป
เกี๊ยวปลา
เห็นไหม ปึ๊บเข้าไป โอ้ ชิบหายถ้ากูล่วงลงไปที่เสร็จเลยนะไอ้ชิบหายเดี๋ยวก็น่าต้องเอาไม้กันสั่นมาแล้ว ให้ดู
เมื่อไหร่อะเด็ก
ความแดกของมัน น้ำนรกทองแดง แล้วก็ ยังเรื่องเยอะอีกเนี่ยยัง ตักไปตักมาอีห่า
ร้อนอะ
เดี๋ยวดูหาว่าร้อนเดี๋ยวดูอีนางเห็ดสดของเรา ทีเดียวเลยแดกแบบไม่เป่าอ่ะแล้วก็กลืนเลยอีกต่างหาก ด้วยความอุบาทของมัน เดี๋ยวดูยัดหานะ ไอ้นี่ควันฉุยๆว่าร้อนนะเดี๋ยวดูอีนี่เขาแดกเข้าไป โดยไม่ต้องผ่าน เขาเรียกอะไรนะ การเป่าใดๆทั้งสิ้นนี่ คือลิ้นแม่งเป็นจระเข้แดกเข้าไปวุบกลืนเลย อร่อยไหมดูรูจมูกที่ลั้นของมัน เหมือนกับหมูกับชาติมาเกิด ส่วนมนุษย์ป้าที่เป็นมะเร็งของเราก็เหลืองไปทั้งตัว นะ นี่ดู นะ กูบอกแล้วแดกช้าก็ออกตังค์เท่ากันวันนั้นแดกไม่ทันก็ออกเงินเหมือนกัน ซวยเลยเพราะฉะนั้นรีบแดกให้ทันอีนางหม่อมหมูดีกว่า นี่ตัวแดกไดโว่เลยเนี่ย ครึ่งปากครึ่งจมูก เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมากมารยาท พวกนี้ ยัดหาเข้าไป โอบาทจังไรที่สุด ส่วนของผมก็มาแล้ว เมนูยอดฮิตเมนูผัก แล้วก็น้ำจิ้มยอดฮิตอาจจะเทไปก็ได้หรือตักตะเกียบคีบแล้วก็จิ้มก็แล้วแต่ ดูวิธีการแดกของเรา แบบแดก ไม่ต้องเสียชีวิต ใดๆทั้งสิ้น ปึ๊บเข้าไปแล้วก็อย่างร้อน ส่วนอีพวกนรกทั้งหลายแหล่ก็ แดกแบบร้อนๆเลย นี่ต้องแบบนี้ ปึ๊บขออนุญาตแดกแค่หนึ่งคำก่อน
ร้านต้มไอ้นี่อยู่ป่ะ
โอเค เหมือนจะเสียเปรียบ แดกช้าก็เสียเปรียบโน่น ตัก มันมีเนื้ออยู่อีก ถาดหนึ่ง สนุกสนานเป็นที่สนุกสนานเป็นอันมาก
เอามา
ยิ่งแดกยิ่งหลอน
ไอ้นี่จนหมูหลุดเว้ย มันเปื่อยหมูหลุด
ให้ดู ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูช่วงแดกนะก็คลิปแดกสุกี้เราก็มีหลายคลิปอยู่เหมือนกัน ให้ดูบรรยากาศต้องเป่าฮะเป่าหรือท่องนะโมครับ นะกูนึกว่าท่องนะโมอีก <laughs> โอ้โหกว่าจะแดกได้ นานเกินมาดูอีนี่ นี่มันต้องดูอีเจ้าภาพของเราเนี่ย แดกไปปุ๊บกลัวจะเสียเปรียบต้องรีบแดกเยอะๆร้อนเลินไม่สนใจกูยัดหาเข้าไปอย่างเดียว นี่ ดูเห็นไหมไม่สนใจนะความร้อน นี่เห็นไหมแดกกลืนเลย ส่วนมนุษย์ป้าของเราก็เมื่อกี้ท่องชินบัญชรไปแล้วหนึ่งรอบ กว่าจะแดกได้เป่าคาถาอีกกว่าจะยัดหาเข้าไปได้ดิร้อนมาก ก็คือ มนุษย์ป้าแดกหนึ่งคำอีนี่แดกไป10แล้วเด็กยี่หาโอ้โหจากไรจริงๆนี่คือแล้วออกเท่ากัน <laughs> หรือใครหรืออีนี่ต้องออกเยอะกว่าเพื่อนคุณดูแล้วนะใครมาแดกกับมันที่เสร็จเลยนี่ คือเอาง่ายๆแดกไม่ทันมันนั่นเองนะดูบรรยากาศนี่ส่วนไอ้มือถ่ายก็เหมือนกันนี่กูยังไม่ถึง2 คำเลยอีนู่นล่อไปแล้วโน่น หมูเหมอเนื้อหายหมดแล้วนี่เรียบร้อย
แต่ได้มีเนื้อไป
ส่วนป้าก็มัวแต่เป่าคาถา นะไม่ได้แดกทันมันแล้วเลยสรุปกูสองคนแดกไม่ทันอีหานี่เลยเด็ก เพราะฉะนั้นใครอยากจะ support นะ ก็ donate ขึ้นจอหรือสมัครสมาชิกช่องหรือขอบัญชีธนาคารจากอีนันหม่อมหมูได้ support ได้มื้อละ 5,000 เองนะนี่แดกไม่แพง นะก็ว่าจะไปปล่อยสวนสัตว์แต่ก็กลัวว่าสวนสัตว์จะไม่มีงบในการที่จะ เลี้ยงมันนะ ก็ไปปล่อยแม่งในป่าดีกว่าแดกแบบนี้นะดู อีห่าล้างผลาญ นี่ดูให้ดูบรรยากาศไง
วางเสมือน
หัวเราะกุยกแล้วก็น้ำจิ้มเสือกคุยเนื้อมาให้กูแดกต่ออีกอีที่ขายรอน้องเขาเอาน้ำจิ้มมาเสิร์ฟนะ วางยาซะเลย แดกไปแดกมาวางยากันซะเลย ด้วยความอุบาท แดกเข้าไป น้ำจิ้ม ใหม่มาแล้ว
พี่อันนี้เก็บไปด้วย
ปึ๊บ เดี๋ยวหลอนอีกใช่ไหม นี่นะครับให้ดูบรรยากาศตัดไปตัดมา ก็เอาง่ายๆว่าแดกไม่ทันพวกมันนะ ปึ๊บเพราะกูต้องถ่ายไปด้วย พอถ่ายไปด้วยแล้วก็แดกไม่ทันจริงๆปึ๊บ แล้วก็ซดไปเลยอย่างนี้ก็ได้สไตล์การแดก พอได้ ภาพเป็นเสียงโอเคไหมเอ่ย สำหรับกล้องใหม่ของเรา ให้ดูบรรยากาศ เสียงก็อัดจากไมค์กล้องไปเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าโอหรือเปล่าแย่งแดกกัน เนื้อยังไม่หมดเลยมากมารยาท ปึ๊บ จิ้ม นะ แล้วก็ยกซด
กดหมดแล้วไหมอ่ะ
ชื่นใจ สามารถแบ่งหม้อนรกกับหม้อสวรรค์ได้ หม้อนรกก็อยู่ฝั่งนี้เนื้อ ส่วนหม้อสวรรค์ก็นี่ อาหารสุขภาพมังสวิรัติ ไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆทั้งสิ้น
มีซาลาเปาอยู่นะคะ
ปึ๊บโน่นซาลาเปา แดกไปแดกมาซาลาเปา ถ่ายมือเดียวด้วย ให้ดูเขาแดก ร้อนชิบเป๋งเลยอีเห็ดสดมันแดกยัดหาเข้าไปได้ไงวะ ขนาดผมยังต้องเป่าเลยนะเอาจริงๆนะเนี่ย ควันฉุยเลยเดี๋ยวอีหานั่นปุ๊บโน่นดูร้อนๆเนี่ยยัดหาเข้าแป๊บเดียวเอง
มาสคอต
อ้าวโน่นให้ดูบรรยากาศข้างนอกอันแน่ อี อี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 มาแล้ว เห็นไหมแมว แมวหรือหมีอันแน่
แมวแมว
เหรอ นี่แมวน่ารัก ให้ดูบรรยากาศแบบเรียลไทม์อันแน่
แมวน่ารัก
แดกไปด้วยแล้วก็ดูสัตว์ไปด้วย
ดูมัสคอตไปด้วย
ดู เดี๋ยวซิคลิปนี้ก็ให้ถ่ายบรรยากาศนะใครไม่เคยแดก MK ก็จะรู้ หน้าว่าหน้ามืดตอนเช็คบิลอย่างแน่นอนแดกแบบนี้ เปิ๊บ นี่ แล้วก็มาแย่งเพื่อนแดกเหมือนเดิม
ได้ไม่เอง
นี่ ฮะมนุษย์ป้าบอกกูแดกไม่ทัน แดกไป1คำอีนี่แดก10คำนี่จนต้องแย่งเพื่อนมาแดกต่อแล้วก็แดกรัวๆยัดหาโดยไม่เคี้ยวเลย นี่ ดูสภาพส่วนของผมก็แดกไปนิดหนึ่งนะถ่ายไว้เป็นส่วนใหญ่ ให้ดูบรรยากาศ ซาลาเปาไส้อะไรวะเนี่ยไส้หมูอ่ะ
ได้ครีมมั้ย
นะ
ไก่ปู
ได้โค
ไส้ปูแล้วอีให้นางหม่อมหมูแดกไปคนเดียวเลย เดี๋ยว ของเหลือจากเพื่อนก็แดก ลูกจงลูกชิ้น ยัดหาคนเดียวหมดเลยเนี่ย ก็ มีป๋าคนไหนสนใจนำสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปเลี้ยงก็เชิญได้นะ เชิญได้เลยบอกแล้วกูบอกแล้วว่าแดกไม่แพงมื้อละ 5,000 แล้วแดกที10 มื้อนะไม่ใช่3 มื้อนะ10 มื้อนี่บางทีนึกอยากจะลุกขึ้นมาตี 2มาแดก ก็แดกเลยนะ 5,000 ไหวเปล่าไหวก็บัญชีธนาคารไปได้เลยนะใครที่ดูอยู่แล้วอยาก support อีเห็ดสดก็เชิญเนี่ย ใกล้ถึงวาระสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูว่าวาระสุดท้าย ในการแดกของมันนั้นจะเป็นยังไงนี่เอาเนื้อมึงเนี่ยไปลวกซะเนี่ยยังเหลืออยู่เลย เนี่ย เห็นไหมยัดหาของเพื่อนไปด้วย ดูสิหน้าสิวขึ้นเพียบเลย ส่วนมนุษย์ป้าก็พยายามประดิษฐ์ประดอย แล้วก็แดกไม่ทันเหลือกุ้งอีก2 ตัว นั่งท้องอืด หรือยังไงเอ่ยฮะ ตีซ่านแดกไปทั้งตัวแล้วดิเห็นไหมแดกแต่เนื้อสัตว์ไง ดูดำ นะตักแล้ว
ร้อนร้อน
ตักน้อยตักมากก็คือเสียตังค์เท่ากันนี่ แบบไม่บรรยะบรรยังเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของงานนี้กันละกันอีปึ๊บ อ้าวมาดูสภาพตอนเหลือแดกทั้งหลายแหล่นี่ เปา แล้วก็พวกนี้ แดกไส้เฮี้ยนเหมือนเดิมอีพวกนี้ให้มันคุ้ม คุ้มแล้วก็ไอ้พวกนี้ อย่าคิดว่า จะทิ้งนะให้พนักงานห่อกลับไปแดกที่บ้านอย่า จังไรจริงๆนี่ คุ้มจริงๆมากับอีพวกนี้
ไปเอาข้าวมาใส่ถุงมาต้ม
เนี่ย แล้วก็คลิปนี้ก็จบด้วยแบบ happy ending คือแดกจนเฮี้ยน ล้างผลาญบรรลัย ไม่ไล่ไม่เลิก MK แดกเสร็จก็นั่งจิ้มโทรศัพท์ เช็คว่าหมอมาหรือยัง เดี๋ยวต้องไปผ่าตัดอีกสำหรับมนุษย์ป้า
อันนี้ลูกเพื่อน
เออน่ารักนะ
แชท แล้วก็ส่วนอีนางเห็ดสดก็ต้องการสามี มา support หลายๆคนเพื่อมานั่งแดกแบบนี้ ส่วนคลิปไหนที่ไม่มีการนั่งแดกนั้นก็ขอเป็นอันรู้ว่าไม่มีเงินจะไปแดกก็ต้องเดินตลาดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ bye bye นี่ดูท่า bye bye นะเดี๋ยวต้องเข้าห้อง ICU ต่อ ไปละอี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 